รู้ไหมว่าผู้สูงอายุ 90% ต้มไข่ผิดวิธี นี่คือเคล็ดลับการต้มไข่ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรง
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกับหมออีกครั้งในช่องด็อกเตอร์สุขภาพนะครับ วันนี้หมอมีเรื่องที่น่าตกใจนิดหน่อยมาเล่าให้ฟังครับ เชื่อไหมครับว่ามีผู้สูงอายุชาวไทยเราถึง 90% เลยนะครับ ที่อาจจะต้มไข่ด้วยวิธีที่ผิดมาเกือบทั้งชีวิตเลย ซึ่งทำให้เราพลาดคุณประโยชน์ดีๆ จากไข่ไปอย่างน่าเสียดายมากๆครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ว่า เอ เราก็ทานไข่ทุกเช้านะ แต่ทำไมยังรู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ไม่มีเรี่ยวแรง หรือบางทีก็มีอาการเวียนหัวบ่อยๆ ถ้าใครกำลังรู้สึกว่า ใช่เลย นี่แหละอาการของเรา วันนี้ต้องฟังให้จบเลยนะครับ ที่นี่คือช่องด็อกเตอร์สุขภาพครับ เป็นพื้นที่ที่หมอตั้งใจจะนำความรู้เรื่องสุขภาพที่เข้าใจง่ายๆ แต่เชื่อถือได้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆ ผู้สูงวัยทุกท่าน เพื่อให้เราทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงไปด้วยกันครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องสำคัญกันนะครับ ถ้าทุกท่านคิดว่าเรื่องราวที่หมอนำมาฝากมีประโยชน์ หมอรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องของเรา แล้วก็พิมพ์เลข 1 ในช่องคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ให้หมอสักหน่อยนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันให้ลึกไปอีกนิดดีกว่า ว่าทำไมการทานไข่ทุกวันมาหลายสิบปี ถึงอาจจะไม่ได้ช่วยให้ร่างกายของเรารู้สึกแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าอย่างที่ควรจะเป็น ปัญหาหลักๆ เลยนะครับ มันอยู่ที่คำว่าโปรตีนแปลงสภาพครับ ฟังดูอาจจะยากแต่จริง ๆ แล้วมันง่ายมากเลยครับ มันก็คือการที่เราต้มไข่นานเกินไป นั่นแหละครับ พอโปรตีนโดนความร้อนนานๆ มันก็จะแข็งตัวขึ้น จนร่างกายของเราย่อยแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ยากมากๆ หมออยากให้ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ โปรตีนในไข่ที่ต้มสุกเกินไปเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับยางลบเก่าๆ ที่แข็งโป๊กเลยครับ คือเรากินเข้าไปก็จริงนะ แต่ร่างกายดูดซึมไปใช้ไม่ได้ สุดท้ายก็ขับถ่ายออกมาเปล่าๆ เท่ากับว่าเรากินไข่ฟองนั้น ฟรีๆ เลยค่ะ ไม่ได้คุณค่าอะไรเลย ทีนี้ลองมาดูภาพนี้เทียบกันชัดๆ เลยครับ ทางซ้ายมือคือไข่ที่ต้มแบบพอดีพอดีนะครับ ไข่แดงจะยังมีความนุ่มเป็นยางมะตูมสวยงาม แบบนี้แหละครับที่ร่างกายจะดูดซึมโปรตีนไปใช้ได้เกือบเป็นร้อย คือ 95% เลยทีเดียว แต่พอมาดูทางขวาที่ต้มจนไข่แดงแข็งโป๊ก แถมมีวงสีเขียวๆ เทาๆ รอบๆ นั่นแหละครับสัญญาณอันตรายเลย มันบอกว่าโปรตีนดีๆ ถูกทำลายไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งเลยครับ พอเรารู้ปัญหาแล้วก็อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับ เพราะว่าวิธีแก้ไขเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเองครับ อยู่ที่เคล็ดลับเรื่องเวลาที่หมอจะบอกต่อไปนี้ จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีๆ เลยนะครับ เวลาทองคำที่จะปลดล็อกคุณค่าของไข่ต้มได้เต็มที่ที่สุดก็คือ 7-8 นาทีเท่านั้นครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 7-8 นาที ไม่สั้นหรือนานไปกว่านี้ครับ แล้วทำไมต้องเป็นเวลานี้ล่ะ ก็เพราะว่าในช่วง 7-8 นาทีนี้แหละครับ ที่โปรตีนจะสุกกำลังดีที่สุด ร่างกายเอาไปใช้ได้ง่าย แล้วสารอาหารสำคัญสำคัญตัวอื่น อย่างวิตามิน B12 ที่ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง โคลีนที่ช่วยเรื่องความจำ และไบโอตินที่เป็นแหล่งพลังงานให้ร่างกาย จะยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดครับ ยังครับ เคล็ดลับของหมอยังไม่หมดแค่นั้น หมอมีตัวช่วยเด็ดอีก 2 อย่าง ที่จะเปลี่ยนไข่ต้มธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นสุดยอดอาหารบำรุงกำลังสำหรับผู้สูงวัยเลยครับ แล้วก็เป็นของที่หาได้ง่าย ๆ ในครัวไทยเรานี้เอง อย่างแรกเลยก็คือขมิ้นชันผงครับ ใช่แล้วครับ ขมิ้นชันสมุนไพรไทยบ้านเราเนี่ยแหละครับ สุดยอดสรรพคุณเลยนะ ช่วยลดการอักเสบต่างๆ ในร่างกาย และที่สำคัญมากๆ คือ มันช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมโปรตีนจากไข่ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ ใช้แค่นิดเดียวเองนะครับ ประมาณปลายช้อนชา หรือ1ส่วน4ช้อนชาก็พอแล้วครับ และอย่างที่สองที่ต้องมาคู่กันเสมอขาดไม่ได้เลยก็คือพริกไทยดำครับ ใช้แค่หยิบมือเล็กๆ โรยลงไป เจ้าพริกไทยดำเนี่ยเขาทำหน้าที่เหมือนเป็นกุญแจวิเศษเลยนะครับ ที่ไปไขประตูให้สารสำคัญในขมิ้นชันออกมาทำงานได้เต็มที่ เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นได้ถึง 20-30 เท่าเลยทีเดียว พูดมาขนาดนี้หลายท่านอาจจะยังนึกภาพไม่ออก งั้นเดี๋ยวหมอขอยกตัวอย่างเคสจริง ๆ ของคนไข้ที่หมอเคยแนะนำวิธีนี้ให้ลองไปทำดูนะครับ นี่เป็นเรื่องของคุณยายสมพรครับ อายุ 68 ปี ท่านมาเล่าให้หมอฟังว่า คุณหมอ เมื่อก่อนเนี่ยยายเดินนิดๆหน่อยๆ ก็เหนื่อยแล้วปวดเข่าไปหมดเลย แต่พอท่านลองเอาเคล็ดลับการต้มไข่แบบนี้ไปทำตามนะครับ ท่านกลับมาเล่าด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเลยว่า ตอนนี้ยายเดินไปตลาดได้สบายขึ้นเยอะเลย ไม่ค่อยปวดเข่าเหมือนแต่ก่อนแล้ว โอ้โห หมอฟังแล้วก็ดีใจไปกับท่านด้วยจริง ๆ ครับ เอาละครับ ฟังแล้วอยากจะลองทำตามกันแล้วใช่ไหมครับ มาครับ มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้ว หมอจะสรุปวิธีทำไข่ต้มสูตรพิเศษนี้แบบง่าย ๆ ให้เลย พรุ่งนี้เช้าทุกท่านทำตามนี้ได้เลยนะครับ เริ่มจากข้อ 1 ต้มน้ำเปล่าให้เดือดจะจัดก่อนเลยนะครับ อันนี้สำคัญมาก ข้อ 2 พอน้ำเดือดแล้วให้หรี่ไฟลงมาเป็นไฟกลางๆ ไม่ต้องแรงมาก ข้อ 3 ค่อยๆ หย่อนไข่ลงไปในหม้ออย่างเบามือนะครับ ข้อ 4 ตั้งนาฬิกาจับเวลาเป๊ะๆเลยครับ 7 นาทีครึ่ง ข้อ 5 พอครบเวลาปุ๊บ ให้รีบตักไข่ขึ้นมาแช่ในน้ำเย็นทันทีเลยนะครับ เพื่อหยุดไม่ให้ไข่สุกเกินไป และสุดท้ายปอกเปลือกผ่าครึ่งแล้วก็โรยด้วยขมิ้นชันกับพริกไทยดำที่เราเตรียมไว้ครับ ทีนี้เวลาที่ดีที่สุดที่จะทานไข่ต้มของเราก็คือช่วงเช้าครับ เริ่มจากตื่นนอนมาดื่มน้ำอุ่นสักแก้วก่อน พอสัก6โมงครึ่งก็ทานไข่ต้มสูตรพิเศษของเราเข้าไป แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทานข้าวหรืออย่างอื่นตามทันทีนะ ให้เว้นช่วงสัก 30 นาที เพื่อให้ร่างกายได้ดูดซึมโปรตีนดีๆจากไข่ไปใช้ได้เต็มที่ก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยทานอาหารเช้ามื้อหลักตามปกติ ส่วนชาหรือกาแฟรออีกสักหน่อยนะครับ ค่อยดื่มหลัง8โมงไปแล้วจะดีที่สุดครับ มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้วนะครับว่า ถ้าเราทำตามเคล็ดลับทั้งหมดนี้อย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ย ร่างกายของเราจะดีขึ้นยังไงบ้าง สิ่งที่ทุกท่านจะสัมผัสได้เลยก็คือ ร่างกายจะแข็งแรงขึ้น มีเรี่ยวมีแรงในการทำกิจกรรมต่างๆ มากขึ้น จะไม่รู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียระหว่างวันเหมือนแต่ก่อน การเดินเหิน การเคลื่อนไหวก็จะคล่องตัวขึ้นเยอะเลยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยให้ความจำและสมาธิดีขึ้น แล้วก็ยังอาจจะส่งผลดีต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ความดันโลหิตอีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้หมออยากจะฝากข้อความจากใจถึงทุกท่านนะครับว่า ไม่ว่าตอนนี้เราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม อย่าเพิ่งหมดหวังกับสุขภาพนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยมีความสามารถที่น่าทึ่งในการฟื้นฟูตัวเองได้เสมอครับ ขอแค่เพียงเราใส่ใจดูแลเขาให้ถูกวิธี และทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเท่านั้นเองครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ หมออยากให้ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ในเช้าวันพรุ่งนี้ เราจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองได้บ้าง แค่เริ่มต้นจากการต้มไข่ให้ถูกวิธี ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ